โอ้มันเมาเบิดแหละเนาะ
ต่อยห้างมันผูก เออ เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เด้เด้เด้ โอ้ยถาดทึกเด้
ขาเทิงมีอยู่
แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นเนาะ
เออ
ไม่เหมือนเป็นตัวนี้วะ
รถตัวนี้
มันไปตัดอะไรเนาะ
กินตัดเอา
โอ้มันมีหลายได้อย่าให้มันเหี่ยได้
โอ้
เออมีไรโอ้สิเหี้ยไปเลย
โหเป็นบลูอยู่
ลูกมันเต็มอยู่
ลูกมัน
อือ โอ้สลาย
มันฟูบ่
โอเค
นี่นี่นี่โต
แม่บ่ได้ปานใด
เออ
โอเค
โอเค
โอเคอู้
โอ้ very good โอ้ยขอบใจเจ้าป้าเจ้าเขา ให้เฮาได้ อยู่ได้กิน โอ้
อย่าให้พี่น้องเบิ่ง
สุดยอดว่ะ
โอ้ตกใจเบิด
ไปสรุปซะ ยืนจะเจอกัน
ป๊า
โอ้ มึงมันไข่เออน่ากินดี
ด ผู้เต็ม้ผู้
โอ เต็มผู้ดูพอดีแซ่บเลยสั่น
เอ้อ พอดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอา
พอดีพอดี
ใส่ถาดไปกินนำกัน
เออเอาไปแกะอยู่เนาะ เอิ้นพวกนั้นมากิน
ป๊า ไปเดี๋ยวเอาไปแกะอยู่นอกปิดอันนี้ก่อนดิ
เออ
ปิดแก๊ส สวัสดีพี่น้องทุกท่านสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ สบายดี
สวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอกับว่าที่ดาเฮิบที่เก่า
ว่าสิเริ่มสิพาไปเอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต่อพี่น้องต่ออยู่หน้าวังกอกเนาะ
วันนี้เพิ่นเห็นต่อเนาะ
เห็นต่อเอาปิดนี่ดิ
เห็นอยู่เสร็จ
อ่าเฮ็ดอยู่บางกอก
มันก็
ทางใหญ่อยู่บ่
ทางใหญ่บ่ประมาณจำได้หักมัน
อยู่ในกอไผ่ทำกดมันอย่างนี้แหละ
กดมา
โอ้
วิทย์ผ่านหน้าตา
ซ้ำซ้ำได้ซ้ำบ่นี่
นี่ก็หันนะ
ปลา
โอ้ซ้ำนี่
บอกว่านี้
ซ้ำนี่เนาะ
แต่ว่ามันสวยไปทางไหน
กดไปทางไหน
มันสิใหญ่ใหญ่แบบมันไปตามล็อก ไปจิว่า
โอ
ได้กินนะมีอยู่สามสี่ถาด
้ ปลา
ปลาเถอะ
ทางมันบ่ห่างเนาะ
บ่บ่ห่างบ่ห่าง
เห็นแม่นี่ติ
เห็น แต่ว่าหูมันพอดีเลยอาจหูมันตบเลยแต่จะมีสองหู
เออ
ไปค่อยสิทากิน
มีสองหูกับว่างแฟนใหม่
โอเค
จูด
เอาให้มันแน่นอนได้มื้อนี้
ไล่กินเลย
ข้อยทากินเด้อข้อยทากิน
เอามัน เอามันนั่งเล่นกินอยู่กระท่อมมัน
ตัวนี้
ศาลา
เอา
ได้กิน
หัน
แน่นอนบ่เสียเที่ยว ตัวมีมัน ห่างเนาะ
อืม
ที่ได้เถอะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเอา
ย่างออกไปมื้อหน้าก็อยู่หน้าบ้านน้อยเองนี่แหละเนาะอยู่หน้าอันบางกอกพี่น้อง
เดี๋ยวข้อยสิตีไข่ท่าเด้อ ทอดใส่ไข่
ไปสิมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ต่อ
ข้าง
ไป ย่างไปกับประมาณ
ใกล้ๆนี่
กิโลหนึ่ง
ถึงดอก
ถึงถึงบ่
บ่ถึงไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเอาเดี๋ยวไป
เบิ่งอุปกรณ์ก่อน
เออมาเบิ่งอุปกรณ์กันนะ
ตัวนี้ถ้า บาสิเอาน้ำมันแอดซังอุดหูเอาเนาะ ให้มันสลบแล้วก็เอาเลย
ตอนบ่สลบ
<laughs> คันบ่สลบก็เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ชูด
<laughs> เอาตัวนี้จูดเอาเนาะวิธีบ้านๆเด้อพี่น้องเอ้ยแบบ เออบ้านเราเคยเห็นแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้วิธีใหม่
ตัวนี้อันตรายแน่เลยเพราะว่า
อันตรายนี่
เพราะมันสิเสี่ยงตอนอาทู
ยาสลบเนี่ย
ตัวนี้ยาสลบ
มันสิสลบ กดสลบ
ว่าสิบ่ฆ่าแม่มัน เอาแต่ลูกมัน ไป
เอามันมีสองหัวแล้วมันต้องเจอตัวนี้
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เออ
อ๋ออันเจอข่อย
ต่อมันต้องเจอกันเนาะ
มันอยู่สูงกับประกาศกันแล้วอันนี้อยู่ต่ำ
แม่นบ่ ข้อย
เขาเรียนได้เรียนต่ำเขาวิ่งได้อยู่พวกไม้วิ่งได้ตัวไหว
บ่ใส่บ่กันนอก
บ่บ่แต่ลองว่า
บ่นอกตีมัน
มันมันมันตอด
เสื้อกันอันนั้นบักซุกค่ะกันฝนบักซุกหั่น
อะไร ตอนนี้มันตอดอะไรมันเจ็บตลอด
คือสิกันได้เนาะ ใส่กันนอกกันได้หรือนะฮะ
เออต่อนี่อันตรายเลย
ตอนเจ็บ
ต้องขอนำเจ้าป้าเจ้าเขาก่อนได้ก่อนจะเอา
มันนั่น แม่แม่ขอเป็นก้อน
ขอเพิ่นก่อนเนาะ
มาเอาต่อ
พาเพิ่นไปลุยอันดอกหญ้าพี่น้องเอ้ยว่าสิละเหินนี่
มีคนอันของเขาไพ่ไพ่ไปเห็นเอาต่อตอนนั้นก็จะว่ามีเนาะเขาเห็นนะเขาว่าได้
เออ
มาใหม่ตอนนั้นคือสิได้เขาบอกกะเอา
เออ
โอ้
แต่ว่าข่อยเอาคือเอาได้จ้ะ
บ่เป็นหยังดอกมันอยู่ในนาเรา
เนาะ ถึงขาดตอนเลยเขาเขาจะได้ กินนั่นก็จะจ้ะกินก็ไปเอาโบวีเอาอยู่แล้ว
อืม
แต่บ่เป็นหยังพี่น้อง ตามผ่านนี้
ไปเดี๋ยว
ฮะไผกันหั่นดอกที่หลาย
อะไร
หยุด
กำลังจะเอาหัว
เอากำลังย่างไปเอาต่อเนาะ
โอ้ดินรถเที่นะหมดแล้ว
ตอนนี้ย่างมาฮอดป่า น้ำมะกอกบ่
ตอนนี้เขาย่างมาหอดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าเสียเที่ยวก็เอาก่อน
เขาเอาก่อน
โอ้
ไปเลยเนาะ โอ้ได้
ใช่
อยู่ในนี้เด้อบ่ บ่อนไหน
เขาเอากูห้อยจูจ้ะ
เดียวเขาก็เอางูเอาไหนเนี่ยมันต่ำเนาะ อย่าบอกนะเขาไปเนาะ
มันไปมันก็ยังหักมันตี
อันเด้ยังอยู่นี่
ไป โอ้ยบ่เห็นเลยมึงเนี่ย
เป็นแม่น
ป้า
แต่หูหูเดียวเนาะ
เออหูเดียวแต่ว่ามันเลิก
มันสวดไปเบื้องนั้นได้ต่อเด้อ
มันเอามันบ่ได้
มันมัน
มันเลิก
มันต้อง
สิห้างไงห้าง
แฮง
จูด
น้อยเลยมันสวดไปเบื้องนั้นไปเลยเด้อ
มันเอาบ่ได้
เอาไว้เพราะแต่ว่ามันตายนะ
มันอยู่ในมันอัดบ่ได้
ทางโหลดกันจบเนาะ
เบิ่งจะสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อืม
เอาเด้อ
แต่ว่าอะไรว่าอะไรคอยแต่ว่าอัดหูเลยก็ มันไม่ยากนะเอา
เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
เอาทางกันทั้งหลุมมันเขาก็
นั่นเด้เด้ แม่มันนอนอยู่
พันงาลุ่ม
แม่มันอยู่ไหน
อย่าปากอย่าปากให้แม่นเขาก่อน
อยู่นอก
หูเดียวขอว่ามีหูเดียว
มีหูเดียวนะ
หูเดียวแต่ว่าเออเนาะ
อืมแต่ว่าหกอีหลี
หกกะลีบ่สิลาเฮิมบ่บ่หก
โบ บนเล่น
ขอยย้านมันอัดบ่ได้ หูแนวนี้
อัดทำนี่มันตายอยู่นี่จะทางไว้เดียวนะแล้วก็
มันจะเผาก่อไผ่นี่แหละ
ย่านะ
บ่ได้ดอกต่อนี่คันเผาก็ไป
มันสิเอาเขาทำไม
เฮาสิเอาจะได้ล่ะต่อ
อัดอัดหูเลยนะเนี่ยที่เหลือเขาก็จูดแม่มัน
เออเด้มันเข่าเลยเด้
แม่นเรือช่องแม่ก็ยานเขาอัดหู
เออมัดใช้ไม้แล้วก็
เออมันเข่า
สู้ๆไปฮะ
บันเขาก็จูดบันนี้ที่ตัวมันยังยังช่องคำตัวเขาก็จูดโลด
อัดได้เด้อฮะ เนาะ
อัดที่ว่าตัวตัวมันเขา
เออมันเข่าไปเลย
ไม่ยากนะมีตัวเอาไม่ยากการหลุมเขาก็
อัดแต่กระจูด เพื่อสิทางกอไผ่นี่ก็อีกบทหนึ่ง
หาที่
โธ่เจ้าคือบ่บอกว่ามันอยู่ในกอไฟสิเอาจักสติงมาตัดเอาโลด
จะเชื่อคอยนะ โอ้จักที่มันก็ห่วย บ่รู้เลือดก็ไปโดดบ่
<laughs> ว่า มันอยู่ในเฮ้ย เบิ่งพี่น้องมันก็ทางใหญ่อยู่เนาะ ก็ พอเบิ่งอยู่
โอ้ทำกำปั้น
ส่ำกำปั้นบ่
ให้จะไม่ไฟมันตายเขาเอาไม้ตอออกตอออกมันก็คู่โคกแหละ
มันทางใหญ่อยู่ โอ้
เชื่อไฟ
เชื่อเจ้าบ่
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า
เอาวิหาวิธีเอาฮะ
อาชีพอยู่เด้อบ่ซั่นนี่ เอาเอาคันสิเอาอันนี้
พอเจ้าตัวนี้งานหูมัน
สิถอดเฮ็ดหยัง
เอาสิเอาใหม่
มึงเบิ่งหูมันก่อน บ่บ่ปีนทางหาเอาไปจังซอย
เอาถอดเลย
หูมันใหญ่ตัวนั้นล่ะ
นี่ใหญ่เติบอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราหาวิธีก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันเขามีช่องเลยเขาจะช่องเยอะ
หาบอนก่อน
มา
เอาเอานี่ตอนนี้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้จุดใส่เอาเอาเอา
จุ่ม เพราะโอ้เสียดายเลย ข้างในก็เย็น
เอา จะเพิ่มเอา
ทีมอันนี้ก่อนเนาะทีมกระต้าก่อนเนาะ ไฟโคม
อ่าปิดไปปิด
ป้าจะลงข่อยไปทาง
โอเค
โอเค โอ้ปิดแฟลชก่อนบ่ปิดแฟลชซะ
ตอนนั้นเราก็อัดเอา
ปิดแฟลชเพื่อความปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็โทรมาบ่ เขาไม่มีเสียงเนาะ
บ่แล้ว ข้อยมีข้อยถือกล้องนี่นะมันสิไล่ข้อย
นี่
เอาแบบจั่งซี้ซะ
อันยับไปไปปลายที่อัน ถอดไปอีกอ่ะ บัดเทื่อ สิถอดหรือว่าบ่ถอดค้างไว้เลยบ่ ค้างไว้เลยอันเนี่ยบ่พาถอดให้มันสลบก่อนจึงถอด เอาเอาเพิ่มซะอีกมั้ย
ตั้งกี่ว่าเขาไปจีบวิญญาณให้ดูไป
จูดกระดูกวาบแน่
มันก็คักแทนตัว
อัดดีๆเด้อ
พอพอพอ เอาไว้อีกเออเดี๋ยว
เอา ขอกินข้าวอยากนี่เด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย
บ่ต้องเงียบไพ่คอยเว้นหูเออแล้ว
ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເອົາ ເອົານ້ຳມັນທີ່ເຮົາຈຸ່ມອັນນັ້ນເນາະ ຍັດເຂົ້າຮູມັນເນາະພີ່ນ້ອງ
ยัดยัดให้มันเข้ายัด
เขาเด้
เต็มเลยบ่
แม่บอมันโคบบางอย่างเนี่ย
ອັດເດ້
ดิ้นเลยบ่
เรียบร้อยโอ้โหติงเนี่ยโอ้ยสนินเลย
ไป
ເຍືອງ ໄປເບິ່ງຫະ ເຍືອງໄປຮັງເບິ່ງຫະ
นี่ บ่มีบ่มีหูเดียว
ພໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບ
มันเดือแต่เมเดียวหันอยู่นอกนี่เบิ่งที่ฮะ
อืม
เดือเดือตัวเด็ดซ้ำกูทำ
เออมันติงนะมันติงนะ
กูทำอะไรไม่ได้หมอบอกว่า
โอเคโอเค
ໂອເຄ ໄດ້ຢູ່
เขาบ่ต้องตีงเนอะบ่ต้องให้มันพิวให้มันนั่นนะสรุปก่อน
อันนี้มันมันสิดิ้นแบบ อ่า <laughs> เสียสุด
ເອົາເຍືອງໂດດນ້ອຍໆ ມັນບໍ່ອອກມາດອກ
เออมันบอกว่าหรอก
ເຍືອງຊິຖ່າຍຄລິບ
อ่ะ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
เห็นบ่
ເຫັນຢູ່ ນີ້ເດ້ເຮົາ ອັດຮູມັນ
โอเค
ไปใส่หน้าไอ้
ປາດ ໄດ້ຍິນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍສຽງມັນ ດຽວງຽບໆໄວ້ເດີ້ ຟັງສຽງມັນ
คือเสียงคนนี่เนาะบสรุปเราอีกแล้วนี่เนาะบสรุปจะกระเจอกระบองเพชรข่อยแล้วจ้ะ
มีดูกอะ
นี่แน่โอ้
ເປັນຫຍັງ
เดี๋ยวกินเยอะสารหนึ่งกระบอกหนึ่งเนาะ
อืมเอา
เป็นที่ห้างเผิงบูจักห้างมีบูจักเฮ้ย
เอาแล้วมันบ่บิน
ลบ
อ่ะดึงดึงดึงเออได้ฮะเอาผ้าอันต่อยออก
เดี๋ยวเจ๊
ເອົາຜ້າອັນຕ່ອຍແມ່ມັນລົງ ໂອ້ ມັນ ເມົາເບິດແລ້ວເນາະ
ต่อยห้างมันผูก เออเออมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เด้เด้เด้ โอ้ยถาดเทิงเด้
ขาเชือกมีอยู่
แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นเนาะ
เออ
ไม่เหมือนเป็นตัวนี้วะ
รถตัวนี้แหละ
มันตัดอะไรเนาะ
กินตัดเอา
ໂອ້ ມັນມີຫຼາຍເດ້ ຢ່າໃຫ້ມັນເຫ່ຍໄດ໋
โอ้
เออมีไรโอ้สิเหียไปเลย
โหเต็มบลูอยู่
ລູກມັນເຕັມຢູ່
ลุกมัน
อือโอ้ซับแถวข่อย
เอาก็ค่อยจับออกไอ้
<laughs> กล้าซับอีกใบของไผ่ตัวนี้
<laughs> เอาเพราะว่าเจ้าเจ้ากวดมันลงมาเลยเอาตัวนั้น
ອືມ
เอาเผาไป
เอา
บอกก็จะขึ้นไปติด
โอเค
ติดแล้ว
ปิดเอากัน
ເອົາກະຕ່າໄປຕົງເອົາໂລດບໍ່
จังไหนจังให้เราปิดเอาเลยเออ
เอาตา
ກະຕ່າມັນນີ້ນະ
โอ้ยสมบูรณ์สอง
ໂອ້
สมบูรณ์สมบูรณ์
ສົມບູນ ສົມບູນ
สามแถบตรงแถบนั่นสิติด
ເຫຼືອອີກຖາດເທິງ
ถ้าสุดท้ายมันก็ห้างบ่ใหญ่ปานใด
ຮັງບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ແຕ່ແມ່ມັນຍັງເບິດເນາະ
เออ
ແຕ່ແບບແບບລູກມັນຫັ້ນນະຍັງເບິດ ຍັງເຕັມ ມັນບໍ່ໄດ້ ຮ້າງ
เอา
โอ้หลาย
มันคูบ่
ໂອເຄ
นี่นี่นี่โต
แม่บ่ได้ปานใด
เออ
โอเค
โอเค
โอเคอู้
โอ้ very good โอ้ยขอบใจเจ้าป่าเจ้าเขาให้เฮาได้อยู่ได้กินโอ้
จะให้พี่น้องเบิ่ง
สุดยอดว่ะ
โอ้ตกใจเบิด
ไปสรุปซะ คืนจะเจอกัน
<laughs> สลบ
เอา
ซุปนี่แหละบ่ทันสลบ
เออ
เอามันออกเอามันออก
มันเจ้าสลบแล้วมันบินได้ฮะ
บิน
ตอดปากเลย
เออแต่มีหูเดียว
โอ้โอ้
มีสองหูกับเจอกระบองเพชรเฮา เจอมะคงแท้
หมอคงเนาะ
คักเด้อ แบบนี้คักวิธีแบบนี้คัก
อ่ะครั้งแรกแน่นอนเห็นแบบนี้เจ้ากันนี่
แปลผู้เดียวไรแบบนี้ เนาะ
เอ้ย
ไปกับไปใส่คนไร ซุปเสือ
อุปกรณ์ถือมามักหลาย
มาซะ
สุดท้ายบ่ได้ใส่เนาะพี่น้อง
เออ
กันสูงๆมันต้องเจอศิลาเฮิม ไป
ไป
นั่นก่อน
สุดยอดเอ้า very good เนี่ย
บริกูด
ปิดไฟหน่อยปิดไฟก่อน
ศิลาเฮิมบริกูดเรียบร้อย
วิดีกูด
พอกันมื้อเช้า แจ๋ว
นี่พี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
มันบ่ทันเต็มคักเนาะ
เบิ่งมัน
คันได้อีกคันนี่นะที่ว่ามันเต็มหน่อยคัก
นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่เพื่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาไปหนึ่งกินไป
คันทานตัวนั้นเป็นตัวเฮาเห็นมันตัวนี้เนาะเต็ม
พี่น้องเลย เอา ถือว่าเอาง่ายอยู่เนาะมัน
เอาง่าย
ทางมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
ต่ำเลยตัวที่ว่า ทานนะ
เอาวิธีนี้มันจังบ่ได้ขาแบบ แม่มันน่ะ
บ่ได้ฆ่าแม่มันแม่มันก็ไปเฮ็ดรังใหม่ได้
ที่สบายเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาย่างเมือ
คักคักบุเปลือง
เดี๋ยวไปท่าเบิ่งอยู่เรือนพู้นพี่น้องไปหานึ่งกิน
เปลือง กระบองเพชรนะที่บอก
ตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งต่อดีๆ
ก็พอดี พอดีเต็มค่ะ
ไปถามไปเบิ่งเมียเนาะมันไข่ข้างในอีกเผื่อมันมี
อืมถ่ายข้างในเนาะ
ข้างใน เอามาเฮ็ดเป็น ปกคลิปบ่
อ่ะ
เออเดี๋ยวเราแกะไปแกะก่อนพู้ไปเฮ็ดอยู่ขี้ไฟก็ได้
เฮาถือ ถือ บ่แก้ก็ได้ถือ
หนึ่งค่าหน้านั่นแหละจะไปแก้แก้หนึ่ง
หนึ่งค่าอันนี้
เขาหนึ่งค่านี่นะแบบนั้น
อืม
เออ
หนึ่งค่าห้า
บัดหนึ่งแล้วจึงมาแก่บัด
ไปเฮ็ดบ่คลิปก็ได้อะปีหน้ามาแล้วก็ยิ้มบัดหนึ่ง
เอา
เออ ถือกระตากระตรงเอาบ่
น้ำมันบริษัทอีกก็ได้
โอเคไป
ไปต่อใส่กระปุกรอยืนสามคนก็ได้
ไปนึ่งเนาะนึ่งกินซะ ยังมันสบาย
ปานใส่คือเอาไปได้ครับ บ่ได้ใส่ใส่
อ่ะเปิดแก๊ส
ไปใส่พ่อมิด เดี๋ยวเราสินึ่งเอาเนาะพี่น้อง
แก๊สก็บ่อยากแห้ง สิพะก็ได้
นึ่งเอา นึ่งกิน
บ่อยากแห้งวะ
แม่มันเป็นน้ำหัวมัน
เป็นในหัวมันเนาะ
อืม อืม น้ำใส่บ่ได้ข้าวเดียวก็สุก
เออ ไปแกะเอาซะเพราะว่ามันเด็กเลย
ขาดดังไฟนี่ เนี่ย
นึ่งข้าวว่างเม็ดนี่ก็ไฟ
ใส่บ่หลายหรอกเนี่ยนะ
ใส่บ่หลายดอกเนาะ เนี่ยมันก็สุกแล้ว
อืม แก๊สคือสัมไผเทียน
จักหน่อยบัดเทิงไปมันจังลุก
ถึงไปบ่
อืม
นึ่งใส่หม้อนึ่งเลยนี่แหละ
เนี่ย
แต่อยู่ซ้ำ
ใส่หัวตัวไหน
เอาใส่หัว นี่นี่ดีดีหัวตัวดีดี ยังเส้นนี่เด็ดเด้อ เออ นักเติบเด้อ
นะเติมไปนะ
ช่องสิแซ่บอยู่ถ้าลองกิน
โอ้มีแม่มันอยู่ข้างใน
ต่อหัวปีซ้ำเพื่อส่งสิคัก
ตัวนึง เห็นบ่
อืม
อืม
ถาดใหญ่เติบพี่น้อง
เต็มอยู่
อืม
บัดคันมันห่างไปใหญ่ไปตัวซุ่มนี่ก็ห่าง
เนาะ
มันก็ก่อขึ้นอีกเออมันเป็น
อืม
มันก็ก่อถาดใหม่อีก
จั่งซั้น อืม
มันก็หั่งใหญ่ซื่อๆไอ้ที่จริงมันก็ส่ำนี้แหละ
มันก็ใหญ่ไปซื่อๆความจริงมันก็สิส่ำนี้
ไป
เดี๋ยวนึ่งไว้ก่อนเนาะพี่น้องถ้ามันสุก
ถามมันสุก
ตอนนี้ก็ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน จับบ่ได้ เดี๋ยวให้ป้าแมงซะ
มันสุกแล้วบ่ โอ้
ร้อนนะ ป๊า
โอ้มันมันไข่เออน่ากินดี
ด พู้เต็ม้พู้
โอ เต็มผู้ดูพอดีแซ่บเลยซั่น
เอ้อ พอดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอา
พอดีพอดี
ใส่ถาดไปกินนำกัน
เออเอาไปแกะอยู่เนาะจ้ะ เอิ้นพวกนั้นมากิน
ป๊าด ไปเดี๋ยวเอาไปแกะอยู่นอกปิดอันนี้ก่อนติ
เออ
ปิดแก๊ส
จะแห้งอยู่เนาะแก๊ส
ไป เดี๋ยวเอาไป แกะอยู่เนาะ
เออ
เป็นหยังไปกินอันนี้นี่
แกะอีหยัง
กินหนอน
มามากินอันนี้มา
กินหนอนกินบ่ กินบ่หนอน
เออมากินเดี๋ยวมากินสุกสุกมาแล้วสุกแล้วเอิ้นพวกนั้นมาปีอีกเออคงสิแสบเฮ้ยนอนเอาเอา
เอานั่งดีๆติล่ะ
นั่งดีๆจะไปโต๊ะเบิ้งแม่สิแกะแกะก่อน
สบายดีป่ะลุงแหน่
สบายดีป่ะลุงแน่
เอ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นปลาดุงมากินแน่เอิ้นปลาดุงมากินแน่มาเด้อมากินลูกต่อเลยเอามันห่อนได้ลูก
อ อ่ะ
ห่อนเลยเอาอย่าบังไพ่ติ
เดี๋ยวเราสิแกะอันลูกมันลง
อู้พอดีเป็นตาแสบ
ป๊า
โอ้โหโอ้ห่วยห่วยเบิดแต่เฮ้ยเบิดแต่เฮ้ยฝุ่นพอดีแสบ
พอดีเป็นตาแซ่บพอดีเป็นนางเนาะ
นางพอดีเป็นนาง อืมป้าไว้เฮิงกับบ่หลายคือเก่า
มันก็เออมันก็ห่างมันก็ลูกตัวใหม่มันก็ออกมา
มันก็ห่างซุ่ม ลูกตัวใหม่มันออกอืม
มันก็ห่างมันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ว่า
แม่น
ลูกมันก็สิพอปานเก่าหั้น
แม่น
ไปกินพร้อมกัน
แกะแม่มันออกมาก่อนเนาะพี่น้องหั้นเด้
นี่แม่ก็ดำ
ใช้ให้น้อยๆลองแกะถาดตัวนั้นเบิ่งครับ
มันก็สิแม่ได้ขึ้น
แกะแบบ
ถาดใหญ่ๆเนาะ
อืม มันเป็นจั่งใดอยากเห็นคือกัน
เออ
โอ
อืมเต็มเลย
้
เออตายอยู่เลยอะ
หลายหั้นแหละ นี่เดี๋ยวรวมกับถาดตัวนี้ ถาดตัวนี้แฮ่งใหญ่
เออเอาตัวนั้นมาให้เบิ่งเบิ่ง
ป๊าดที่โถ่ถาดตัวนี้
อืม
ปานปาน
พี่น้อง
ตามแล้วเปล่า
ตัวนี้เต็มอดีเลย
เดี๋ยวพาละ
ห่วย
นี่นี่เบิ่งเด้อ
แกแหละจะกิน
ถ้าเบาสิหาไอ้พาแก้ได้ทั้งกิน
เห็นบ่ถ่ายกล่องอยู่ฮะ
ฮ้อนอดี เดี๋ยวแกะก่อนเนาะพี่น้อง แกะแล้ว
จักขวบเมตี้
ไม่พาลูก
ซีมเบิ่งให้หน่อยๆซีมจักโตจ้ำเกลือนำติ
จักขวบแน่เวลาถ่ายกล่องนะ
อืม
ปะลุงเบิ่งบ่เห็นบ่
บ่าวสอนโดยโดยเบิ่งก่อนย้ำออกที่ย้ำออกไกลๆที่ลูกย้ำออกไกลๆแม่เฮ็ดอยู่นี่อืมมันบ่ทันได้สุกย้ำออกไกลๆ
มันต้องแค่สี่แล้วแล้วจั่งเอาอันนี้ลงบัดเดียว
หานอนอยู่ป่าพี่
เนาะ
เอา
น้อง
แกะ
เอามามันก็แม่มันบ่ตายเนาะ
อืม
สูตรนี้
คักอยู่
ผลงานบ่าวศิลาเหิมคักแน่เด้ตัวนี้
ຄັນ ເອົາ
เอาใจเย็นขนาดนั้น
ຄັນເອົາແບບນີ້ຫັ້ນ แม่มันบ่ตายพอได้
แม่มันบ่ตายบ่ได้เฮ็ดสูตรอันนี้บ่นี่
เอาน้ำมันอัดรูมัน
<laughs> แม่มันสลบ
โอ
แม่มันก็สลบ
้ บัดนั้นมันก็เฮ็ดใหม่อีกเนาะเฮ็ดทางใหม่
เวลามันก็ฟื้นขึ้นมา เห็นบ่ต่อ
ไอ้สิ
ป๊าด พอดี พอดี
ตำขอบคุณผู้ได้ได้ต
นั่นแหละแซ่บแซ่บแซ่บได้ค่ะ
ตามพวกมึง
ตำมังแดงนี่แหละ
พอดีได้กินนำกัน บ่หลายบ่น้อย มาซิม
ำฮะมาซีมต่อโอ้ได้หลายปานนี้เนาะ
มันฟัง เดี๋ยวมันฟังอยู่
เออได้ยินเสียงเพลงนะ
ได้ยินเสียงมันฟังอยู่
ฟังยัง
ฟัง
มามามา
ฟังเพลง
สุกสุก
เอาเกลือมาสาว
เนี่ยอีหน่อย
อู้ตำไปทางไหน
อันนั้นแก้ว
เบิ่งไปเอาเกลืออีกก่อน
ไฟต่ำ
อืม
เอาอีกแล้วมาพอแนวกิน
ตำมังเบ็ดนี่แหละพวกนั่นแหละพวกเจ๊ขาว
บอกนึกว่าตำมึงอย่างแม่นวะ บอกนึกว่าตำมึงกิน
อืมตำให้เต็มเต็มจานเลย
บ้านมานั่งพี่
มาดิ
ไปนั่งดีดี
อืม
นั่งดีๆนั่งแล้วพี่
ไอ้แม่ขอแก้วคืนไหม
ถ่ายกินพ่อ
ตำขอบคุณครับ
ยังไง
อืม
เอาเอา
เอากินก่อนเด้อชิมก่อนเด้อนี่
กระด้างสิอาบ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
กระด้าง กระด้างสิอาบน้ำมาทั้งหมดแค่เลย
สวัสดีเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นั่งดินพี่บ่
เอื้อย ขึ้นนั่งใกล้ใช่ปะ
มาพี่เด้อมาเบิ่งนี้เด้อ
ของแซ่บนะนี่ต่อ
โอ้ปวด
เขาเอา
ปวดขา
อาหารสั่นสูงเลยนี่
สุกไง
บาซิลาเหิมขึ้นมาพี่
สุก
ไม่แมว
เอาแล้ว
สูงแล้ว
อ่
น้อย
อยู่ไป
านะ
เขายิ้มแล้ว
อยู่ไปใหม่
ยิ้มเขา
อิ่มยังเนี่ย
เพื่อที่ได้มากดูเลย
อาบน้ำเลยยิ้มมากไหม
เอ้าเอา
เอา
เอา
ว่าสิได้เริ่มอิ่มแล้ววะเมื่อย
ไม่กินนั้นไป เจอ
ใช่ว่าอยู่บางกอกว่ะ
ต่อต่อ
แม่น
ต่อต่อ
อยู่
กินเนี่ย
ต่อ
บางกอก
ระวังมันตอดเด้อ
ต่อต่ออู้ถามคนนี้เด้อ
เด้อ
เอาเกลือมาไว้เช่น
เออ เกลือไว้จ้ำ
อืมมันเค็มเยอะเหรอ
อืมอืม
จำเกลือเนาะ
อืม
เออ
เอา
ป้าหลายเนาะ
อืม
ขึ้นทางนะเคยขึ้นเพื่อนอีแม่ก็
ใช่คือบ่เอาไปกินกับเขาวแหละเขาเออ
อืม
ไปสิกินกับ
เอาตั้งถาดหั้นแหละ
เอาอันนี้มามาตั้ง
อืมเอาไป
อืม
โอ้ย
จังสีเห็น
เออเอา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มามา
มาเด้อพี่น้อง
มากินต่อน้ำกันโอ้
โอ้ย
เกือบไม่ได้กิน
เกือบว่าเลย
อ้าวว่าชิดาเฮิมไม่ใช่สะ
ต่อขวบต่อบิน
ต่อมันบิน
ต่อบิน
ต่อ ยังมันตาย
แบบงาม
ต่อมันบินเดะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต่อมันอยากบินกลับ
จาน จัดแจงแบบสวยๆรูปลง
กำลังอาบน้ำเด้อ
มามามา
ตอนนี้
ตาซัง
โอเคเอาออก
ใจเย็นๆต่อมันบิน
เกือบบ่ได้กิน
มามาแซ่บมันดีเนาะ
เจ็บเสียว
มาแดง
จำกับเกลือ
มาเบิ่งไกลๆ
บ่ได้กินแต่เหิงแหละต่อเนาะ
ไม่ได้กินง่ายๆนะนี่
ยามนี้มีต่อเซยเนาะ
เดี๋ยว
ปกติสิมียามเดือนเก้าเดือนสิบ
แซ่บเด้อพี่น้องสำสำหรับคนบ่เคยกินแซ่บกว่าเผิงกว่าอันนี้เนาะ
อืม
แต่ข้าวตะกี้ห้าไปจูดอยู่นะเนาะจือบ่สูงอยู่นะ
แต่ต่อต่อของอัน
ถอดขา
กินกับข้าวโดดเด้อสาวจุ
ที่ดาเฮือไม่ใช่อ่ะ
แล้วเขาแล้วน้ำได้
เดี๋ยวเขาแล้วนะมันได้แซ่บ
กินกินกินต่อนี่ ใจยัง ใจเอายัง ฮะ
ก็พอได้กิน
ใจเอายัง เอานี่เอาลูก
มันก็บ่หลายเนาะพี่น้องก็พอได้มากินนำกันนี่แหละ
เอานี่แม่ใหญ่เอาให้เดี๋ยวนี้เอาลูกเอาแม่ใหญ่เลือกให้เดี๋ยวนี้เอาเลย
ต่อบินมีงาน
แบบนี้
เดี๋ยวนะ
ก็พอดีแซ่บส่ำนี้
กำลังสิว่าว่าเออมันก็ความความนี่ที่ไปก่อนยังความนะ
ใครเป็นคนแก่
เอาบ่ใส่ก็บ่ใส่กินโลด กินได้เร็ว
อืมตกใจเบิดโอ้ยนึกว่าแม่มันมา
อีก เป็น อีหยัง
โอ้ย ไอ้เส้นก็จะเข้าหนึ่งสุกแหละ คันแม่นแม่นก็สิสุกแหละบางวันนี้
บ่เมื่อวานจิกขาเลยนะ
โอ้ยแม่แม่มันน้ำน้ำมากเนาะ
อืม
นี่เนาะ น้ำมาลูกมัน
มันสุกบางง่ายเลยเนี่ยเอาบ้านได้แล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวละ
บ่ได้จูดส่ำใดนี่เอาอันนั้นอุดเอา
ฮะ
รอบหน้าเลยแล้ว
เอายัง
เอาน้ำมันมาสั่ง
มือ
น้ำมัน
เอาน้ำมันไอ้สร้างอุดเอาแม่มันก็สลบ
ว่านี่ว่านมันนี่ได้ดำ
บ่
อืม
อืม
มาสั่ง
แม่มันบ่ตายอีกบัดเราก็ได้แต่
เออ
ใครเป็นคนไปอุด
ลูกมัน
นี่เห็ดบริยาก
ใคร
อย่า
นะเนาะ
ที่ได้เฮิมยาเฮิม
เฮิม
มามัดใส่ไม้นี่เด้เราก็อุด
ไปทางไหนล่ะ
โอ้ หักเนาะ
อืมมันก็แป๊บประมาณแป๊บเดียวเนาะน้อยๆบินในรัง
แบบว่าเฮาบ่ให้มันตายเห็นนะ
บินประมาณ บ่ถึงห้านาทีห้านาทีนี่แหละมันก็สลบ
จะลบโดนดงโดนดง
มันก็อยู่ในรังมันหั้นแหละบัดเราไปแกะมันก็บินมันก็บ่บินนะ
อืมมันมืด
มันก็ไต่อยู่
แซ่บเนาะ
เชื่อป่ะ
เออ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
กินจำเกลือคือแซ่บ
ขอตัวกินข้าวกินต่อก่อนละ
ได้กินของแซ่บมื้อนี้พี่น้อง
จบจ้ะ
อ๋อว่าได้กินง่ายๆนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง
พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย